สิเฮ็ดฉู่ฉี่ปลาทูค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำมันใส่กระทะแล้วก็เอาพริกแกงลงพี่น้องค่ะ พริกแกงซื่นล่ะพี่นี่สิลองเฮ็ดลองเบิ่งจ้ะพี่น้องแต่ว่าพี่นี่ก็เฮ็ดหลายเที่ยแล้วล่ะแต่ว่าบ่ชำนาญปานใดฉู่ฉี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเอากะทิลงค่ะพี่น้องค่ะกะทิกับกระป๋องนี่ละ ใส่เบิดเลยบ่ต้องเคี่ยว ไปเคี่ยวใส่ปลาทูน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ลองซิมลองเบิ่งก่อนเพราะว่าพริกแกงกะ เข้มอยู่จ้ะพี่น้อง เอาผงปรุงรสจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พอ บ่ใส่มากมายดอกจ้ะพี่น้อง ว่าพี่นี่บ่มัก น้ำตาลปี๊บ พอ บ่มากมายเพราะว่าพริกแกงกะเข้มแล้วพี่น้องค่ะแล้วก็เอาปลาใส่ค่ะพี่น้อง ปลาทูค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่กะ ปลาทูอันดิบได้พี่น้องค่ะ ปลาทูสดแหม เอาแนวงุ่มค่ะพี่น้อง นี่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่าย
สวัสดีครับ
เมียฝรั่ง NSP channel พี่น้องคะมื้อนี้พี่นี่สิกินชูชีป้าจุมอง ชูชีป้าค่ะมองกูติแล้วบ้า ค่ะชูชีป้าแล้วบัดที่นี่แฟนพี่นี่เพิ่นมักกินบักม่วงเนาะค่ะเนาะบักม่วงกับน้ำปลาค่ะพี่น้องแค่นั้นล่ะ บักม่วงกับน้ำปลาเนาะค่ะเนาะ เรามักพี่น้องค่ะมักหลายพี่นี่ก็สิเฮ็ดให้เราคล้ายๆสลัดนี่ล่ะจน ข้าวสวยค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่ซื้อแนวมาใส่ พี่นี่ซื้อแนวมาใส่อันถ้วยค่ะพี่น้องตาฮักตาฮักพี่น้องค่ะ
Exactement.
ถูกต้องแล้วว่าสั่น นี่เขาเอิ้นสลัดอันบักม่วงค่ะพี่น้องแต่ว่าใส่กับน้ำปลาแล้วมักพี่น้อง มักหลายมักหลายมักหลาย แล้วมักซูชิพี่น้องค่ะ
อืม
บักม่วงใส่น้ำปลาซื้อละพี่น้อง
Mm.
ได้บ่
Très bon.
เทบ่องแปลว่าแซ่บหลายพี่น้องคะเทบ่องดี กูพังแรสโซส
Mm.
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
Mm.
ไม่เผ็ด
Mais fait. Sushi pas. Non, ça avance bien. Un plaisir de retrouver mes arbres, mes plantes et tout.
เขามีความสุขที่เขาเห็นต้นไม้ของเขาว่าซั่นพี่น้อง ต้นไม้เฮ็ดสวนปลูกผัก อยู่สวิตเซอร์แลนด์บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง Très facile pour faire ทำง่ายมากพี่น้องคะ
Ouais, c'est une sauce que j'aime beaucoup. Alors vraiment, c'est raffiné.
อือฮึ
Attends, moi, j'ai un peu des arêtes. Mais
อือฮึ
presque trouvé un autre poisson.
Normal.
Mais la base, là, ouais, moi, c'est ce que j'aime, c'est la bergamote.
อือฮึ
La bergamote, ça, c'est vraiment exceptionnel.
แล้วมากัน ใบมะกรูดพี่น้องค่ะ บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวฝรั่งเลยพี่น้อง หืม
Comment?
On n'a pas besoin faire <coughs> la nourriture suisse.
Non. Non, le spaghetti aux fruits de mer, c'est tout.
อือฮึ
Ça suffit.
C'est steak.
Ouais, une fois de temps en temps, ouais.
บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวไทยดอกเฮ็ดตั้งแต่สปาเกตตีอันทะเลล่ะให้กินซั่นเพิ่นว่าเพิ่นมัก สูตรของพี่นี่คือผัดอันสปาเกตตีอันขี้เมาแหมจ้ะพี่น้องแล้วมัก มะม่วงใส่น้ำปลาพี่น้อง Maintenant, on ne séparait pas. Si toi, tu te séparais avec moi, je apprends pour toi.
Non, non. On va aller en Suisse ensemble.
ต้องไปสวิตนำกันพี่น้อง คันพี่นี่บ่ได้ไปสวิตนี่พี่นี่สิหัดให้เราเฮ็ดง่ายๆ เราเลยว่า ไปสวิตก็ไปนำกัน กลับมาก็กลับมานำกันพี่น้อง ของแซ่บก็ได้บ่กินหัวมันแหมพี่น้อง มันสิบ้อง ปัวส่งละเต็ดปัวส่งพี่น้องค่ะเพิ่นกินบ่เป็นเด้
Non, la sauce est excellente. Malheureusement, il a un peu beaucoup d'arêtes, ce poisson. Pour moi. Pas facile à manger.
ซอสแซ่บแซ่บแต่ว่าหักมีแต่ก้างว่าซั่นละว่า เนาะ
Je sais pas, on avait acheté une fois chez Makro.
อืม
Ça, je me rappelle.
อือฮึ
La sourine, je crois pas que c'était un sea bass.
แซ่บบ่ พาไปกินข้าวอยู่ทางนอกพี่น้องคะบ่แซ่บ บ่แซ่บแล้วก็เป็นคล้ายๆกับว่า เสียความรู้สึก เพราะว่าพี่นี่ จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ คลิปละค่ำค่ะพี่น้องค่ะ เอาอีกภาษาฝรั่งเศส เอาอีกภาษาฝรั่งเศสว่า encore encore ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยให้ FC ทุกๆคนพี่น้องค่ะ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.